อาชีพแบบไหนใช้พระอะไรของหลวงพ่อกวย เหมาะสมดีที่สุดแหม เรียกร้องกันมามากว่าอาชีพไหนแบบอะไรเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมโอ้ยโอ้โหแบบนี้ ใช้พระอะไรของหลวงพ่อกวยขุนแผนสิครับเมตตามหาเสน่ห์นะอย่าง พนักงานต้อนรับพนักงานบริการ น้องผู้หญิงที่เป็นพริตตี้นะครับเป็นพริตตี้หรือผู้ชายที่เป็นเกรดอย่างหน้าร้านรวงหน้าบริษัทที่ต้องการคนเข้ามหาศาลพูดจาพาใสพูดจาพาทีมีคนยินดีต้อนรับ ขุนแผนนี่ขุนแผนของหลวงพ่อกวยโอ้ยราคาเริ่มต้นก็หลักพัน 1,500 2,000 3,000 ในพิธีจตุรพิธพรชัยหรือสีพึ่งนะสีพึ่งจันเพนที่ผมเพิ่งทำไปเนี่ย หรือคาถาก็ได้นะคาถามหาเสน่ห์ของหลวงพ่อเอหิมะมะนะโมพุทธายะนะมะพะทะนี่น้องๆหนูๆเลยที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการบริการนะครับใช้คาถาขุนแผนเห็นผลกันมานักแล้วนะครับส่วนเมตตามหานิยมก็เป็นพื้นๆเลยใช้แม่นางกวักนะครับกุมารทอง หรือใช้คาถาเกี่ยวกับ เมตตาต่างๆที่เคยให้ไว้นะครับก็ฝากไว้ด้วย EP นี้ก็คือเน้นความเมตตาซึ่งอันจริงมันมีหลากหลายนะครับก็ฝากไว้เท่านี้ขุนแผนของกวย ขุนแผนของหลวงพ่อกวยนี่ชะงัดนักสำหรับ อาชีพที่ต้องใช้เสน่ห์นะครับฝากไว้ด้วยสวัสดีครับ